ความซื่อตรง ซื่อตรงก็คือตรงไปตรงมา เป็นความซื่อสัตย์นั่นแหละ เป็นความสุจริตนั่นแหละ แต่ตรงไปตรงมาหรือความซื่อตรงเป็นคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ เราซื่อตรงต่อตัวเอง คือซื่อสัตย์ต่อตัวเอง พูดอะไรก็รักษาสิ่งนั้นไว้กลายเป็นสัจจะ มีสัจจะ รักษาสัจจะ ไม่พูดกลับคำ พูดแล้วเป็นอันว่าพูดแล้ว แล้วก็ต้องรักษาสิ่งนั้น อย่างพูดว่าถ้าเราทำสิ่งนี้ไม่ได้ ขอลาออก ทำไม่ได้ก็ลาออก ให้คนอื่นเขาทำได้ ให้คนอื่นเขามาประกาศความสามารถดู ถ้าเขาทำไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็พ้นเองอะนะ แต่อย่าทำเป็นคนหน้าด้าน ตลบตะแลงพูดเรื่อยไป กลบเกลื่อนคำพูดของตัวเองไร้สัจจะ แล้วก็ไม่ซื่อสัตย์นะ ไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง ไม่ซื่อสัตย์ต่อชาวบ้านชาวเมือง ไม่ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน อันนั้นมันก็เป็นคนที่ใช้ไม่ได้นะ โลกเขาไม่นิยมยกย่องกัน พูดตลบตะแลงกลบเกลื่อนเรื่อย หาความจริงใจไม่ได้ หาความซื่อสัตย์ความสุจริตไม่ได้ พระพุทธเจ้านั้นบอกว่า วาจาต้องเช่นเดียวกับใจ ยถาวาทีตถาการี พูดไว้อย่างไรต้องทำอย่างนั้น ประกาศให้มันชัดเจน ว่าเราคือผู้ที่รักษาสัจจะ คนโบราณก็รักษาสัจจะนะ ยิงไม่เข้าเนื้อเหนียวนะ ฟันไม่เข้า ยิงไม่ทะลุนะ เพราะเขารักษาสัจจะนะ คนสมัยนี้ไม่เลย สัจจะแทบจะไม่มีเลย แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ คนรักษาสัจจะยังมีอยู่ คนนั้นน่าชื่นชมยกย่องนะ สวัสดี